พี่น้องที่เคารพรักทุกท่านครับ วันนี้มาพูดคุยกับพี่น้องเนื่องจากมีประเด็นล่าสุดที่เกิดขึ้นจากคำแถลงของคณะกรรมการกำกับกิจการพลังงานพูดง่ายๆก็คือเป็นหน่วยงานในสังกัดกระทรวงพลังงานที่ดูแลเกี่ยวข้องกับไฟฟ้า ผมจั่วหัวว่าไฟฟ้าจะขึ้นราคาอีกแล้วครับ ขณะนี้ไฟฟ้า หน่วยละสี่บาทเจ็ดสิบสองสตางค์นะครับพี่น้อง และเมื่อครบสี่เดือนมกราคมกุมภาพันธ์มีนาเมษาพฤษภาจะมีการปรับตัวเลข ก่อนที่จะเล่าให้พี่น้องฟังว่าไฟฟ้าจะขึ้นราคาจะมีการปรับตัวเลขอย่างไรบ้าง ให้พี่น้องเห็นภาพที่หนึ่งว่าเขาแถลงว่าวันนี้การไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย แบกรับภาระประมาณ หนึ่งแสนห้าหมื่น ล้านบาท ถ้าผมเอาตัวเลขกลมๆก็คือ หนึ่งแสนห้าหมื่นสองร้อยหกสิบแปด ล้านบาท เขาอ้างว่ากฟผ.หรือการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยแบกรับภาระแทนประชาชน พูดภาษาชาวบ้านคือประชาชนเป็นหนี้กฟผ.อยู่ หนึ่งแสนห้าหมื่น ล้านบาท แต่พวกท่านจากกกพ.ท่านไม่พูดเลยว่า บริษัทโรงไฟฟ้าเอกชนที่ขายไฟฟ้าให้กฟผ.ในช่วงปีที่ผ่านมากำไรเท่าไหร่ ยักษ์ใหญ่รายหนึ่งอ่ะผมดูตัวเลขแล้วปีที่แล้วกำไร หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน ล้านครับพี่น้อง มันตลกมากในระบบพลังงานโดยเฉพาะไฟฟ้าของประเทศ เอกชนผู้ผลิตไฟฟ้าขายให้กฟผ.กำไร หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน ล้าน แต่กฟผ.ต้องมาเป็นหนี้แบกรับภาระโดยอ้างว่าประชาชนเป็นหนี้กฟผ.อยู่ หนึ่งแสนห้าหมื่น ล้าน ให้พี่น้องติดตามต่อนะครับ หลังจากที่เขาออกมาแถลงว่ากฟผ.แบกรับภาระ หนึ่งแสนห้าหมื่น ล้าน และเขาพยายามโยนกองมาว่า ภาระนี้เป็นภาระของพี่น้องประชาชนที่ใช้ไฟฟ้า เป็นหนี้กฟผ.เขาจึงตั้งเป็นโจทย์คำถามที่จะถามว่าในรอบต่อไปก็คือเนื่องจาก เอฟ ที จะปรับทุกสี่เดือน ขณะนี้ สี่บาทเจ็ดสิบสอง สตางค์มกราถึงเมษา ในรอบถัดไปก็จะมีการปรับก็คือเดือนพฤษภาคมถึงเดือนสิงหา เนื่องจากภาระของกฟผ.ที่เขาโยนกองมาว่า ประชาชนเป็นหนี้กฟผ.อยู่ หนึ่งแสนห้าหมื่น ล้านเรื่องค่าไฟฟ้าประชาชนจะแบ่งจ่ายอย่างไร เขาทำช้อยส์หรือทางเลือกมาถามประชาชนสามรูปแบบ พี่น้องติดตามนะครับเรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่เรื่องสำคัญ เขาบอกว่าในเมื่อประชาชนเป็นหนี้กฟผ.อยู่ หนึ่งแสนห้าหมื่น ล้านบาทจึงถามทางเลือกประชาชนว่าจะจ่ายแบบไหน มีสามทางเลือกคือหนึ่ง ถ้าจะใช้หนี้ให้หมดภายในงวดหน้าเลยสี่เดือนหน้าเลยก็คือพฤษภามิถุนากรกฎาสิงหาสี่เดือนหน้าเลยค่าไฟฟ้าจะขึ้น จากหน่วยละสี่บาทเจ็ดสิบสองสตางค์ไปที่หน่วยละหกบาทเจ็ดสิบสองสตางค์ฮะ พี่น้องนึกภาพนะครับ ถ้า จะ ใช้หนี้กฟผ.ให้หมดในรอบ เอฟ ที รอบหน้าที่จะมีการปรับค่าไฟฟ้าจะขึ้นจากหน่วยละสี่บาทเจ็ดสิบสองสตางค์ ไปเป็นหน่วยละหกบาทเจ็ดสิบสองสตางค์นี่คือทางเลือกที่หนึ่ง ทางเลือกที่สอง ถ้าเป็นการผ่อนส่งของประชาชนระยะยาว โดยที่เป็นการผ่อนส่งให้ หนี้กฟผ.ที่ประชาชนเป็นหนี้เขาอ่ะเขาอ้างอย่างนั้น ให้จบณเดือนธันวาคมปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดค่าไฟฟ้าจะขึ้นจากหน่วยละสี่บาทเจ็ดสิบสองสตางค์เป็นหน่วยละสี่บาทแปดสิบสี่สตางค์ และถ้าจะเป็นการใช้หนี้แบบค่อยเป็นค่อยไป ค่า เอฟ ที เวลาปรับเป็นคิดเป็นค่าไฟฟ้าในรอบเดือนพฤษภาคม เขาจะคิดที่ราคาสี่บาทเจ็ดสิบเจ็ดสตางค์ นั่นหมายความว่าภาระหนี้ต่อกฟผ.หนึ่งแสนห้าหมื่นล้านบาทจะจบเมื่อเดือนเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี่คือสิ่งที่ทางคณะกรรมการกำกับกิจการพลังงานหรือกกพ.ได้พยายามโยนหินถามทางและบอกว่าสามช้อยนี้กำลังรับฟังความคิดเห็นของประชาชนว่า ประชาชนต้องการจ่ายแบบไหน ถ้าจ่ายรวบเลยก็รอบหน้าค่าไฟขึ้นไปที่หกบาทเจ็ดสิบสอง ถ้าจ่ายแบบกลางๆหน่อย ใช้หนี้กฟผ.สิ้นสุดเมื่อเดือนธันวาคมปีหกเจ็ด ค่าไฟฟ้าจะขึ้นเป็นที่หน่วยละสี่บาทแปดสิบสี่ แต่ถ้าสมมติค่อยๆจ่ายไปกว่าจะใช้หนี้หมดก็คือเมษาสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่าไฟฟ้าจะขึ้นจากสี่บาทเจ็ดสิบสองสตางค์เป็นสี่บาทเจ็ดสิบเจ็ดสตางค์ สิ่งที่ผมจะต้องถามกกพ.ถามแทนประชาชนนะ เวลาเป็นภาระที่เป็นหนี้เป็นสินที่ การไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยต้องแบกรับภาระ ท่านโยนมาให้ประชาชน และท่านมาถามความคิดเห็นของประชาชนว่าประชาชนจะใช้หนี้แบบไหน แต่ทีพวกท่านไปสร้างภาระให้ประชาชน เช่นท่านไปให้สร้างโรงไฟฟ้ามากเกินความจำเป็น หรือท่านให้บริษัทเอกชนโรงไฟฟ้าเอกชนผลิตไฟฟ้ามากเกินความจำเป็นรวมทั้งมีไฟฟ้าสำรองมากเกินความจำเป็นทำไมท่านไม่ถามประชาชน อย่าลืมนะครับว่าขณะนี้การใช้ไฟฟ้าโดยเฉลี่ยประมาณ สามหมื่น เมกะวัตต์ ช่วงพีคสูงสุดประมาณ สามหมื่นสามพัน เมกะวัตต์ และถ้าคิดด้วยหลักไฟฟ้าสำรอง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของพีค ก็คือ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของ สามหมื่นสามพัน เมกะวัตต์ ตัวเลขไฟฟ้าของประเทศมันควรจะมี สามหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยห้าสิบ เมกะวัตต์ ปัดเศษง่ายๆคือ สามหมื่นแปดพัน เมกะวัตต์ หรือไม่ควรจะเกิน สี่หมื่น เมกะวัตต์ แต่ณขณะนี้พวกท่านสำรองไฟฟ้าไว้สูงถึง ห้าหมื่นสามพัน เมกะวัตต์ ตัวเลขที่สำรองมากเกินความจำเป็นสูงถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน เมกะวัตต์ เหล่านี้ล้วนเป็นค่าใช้จ่าย เป็นค่าพร้อมจ่าย เพราะโรงงานไม่ได้ผลิตไฟฟ้า เราก็ต้องจ่ายเงินให้กับโรงงานเหล่านี้ นี่คือภาระของประชาชน ในเมื่อพวกท่าน ไปดำเนินการอะไรก็แล้วแต่เอื้อประโยชน์ให้กับเอกชน หรือโรงไฟฟ้าของเอกชน ท่านไม่เคยถามประชาชน ท่านไปสร้างหนี้สิน แล้วกฟผ.มีหนี้สินสูงถึง หนึ่งแสนห้าหมื่น ล้านบาทท่านบอกสิ่งเหล่านี้คือหนี้สินของประชาชน ตอนท่านไปสร้างภาระ สร้างท่านสร้างหนี้สินสร้างโรงไฟฟ้ามากเกินความจำเป็น มีระบบไฟฟ้าสำรองสูงมากเกินความจำเป็นและนี่คือค่าใช้จ่ายกับประชาชนท่านไม่ถามประชาชน แต่ถึงวันนี้แล้ว ท่านบอกว่าจะถามประชาชนว่าจะใช้หนี้ยังไง ถ้าแบบใช้หนี้เร็วหน่อยก็ค่าไฟจะขึ้นจากสี่บาท เจ็ดสิบสองสตางค์ไปที่หกบาทเจ็ดสิบสองสตางค์ในรอบเดือนพฤษภาคมที่จะถึงนี้นะฮะ แต่ถ้าใช้หนี้กลางๆหน่อยก็คือค่าไฟจากสี่บาทเจ็ดสิบสองจะเป็นสี่บาทแปดสิบสี่ แต่ถ้าใช้ช้าหน่อยประมาณสองปี ค่าไฟจากสี่บาทเจ็ดสิบสองจะเป็นสี่บาทเจ็ดสิบเจ็ด นี่ผมว่ากกพ.ท่านเอาเปรียบประชาชนมากเกินไป และจุดที่ผมจะฟ้องพี่น้องประชาชนนะครับว่า หลังจากที่มีภาคประชาชนพี่น้องประชาชนออกมาโวยวายว่าเฮ้ยทำไมกกพ.ซึ่งเป็นหน่วยงานของกระทรวงพลังงาน ปล่อยให้ ตั้งโรงงานมากเกินความจำเป็น และที่สำคัญที่สุดก็คือมีไฟฟ้าสำรองมากเกินความจำเป็น พี่น้องครับ ตอนนี้เขาใช้วิธีการเปลี่ยนค่าหรือปรับค่าในการคิดเรื่องไฟฟ้าสำรอง เพราะหลักของไฟฟ้าสำรองเขาจะคิดประมาณ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของพีคการใช้สูงสุด แต่ตอนนี้เขาจะอ้างว่าเนื่องจากว่าเราจะต้องใช้ไฟฟ้าพลังงานสะอาดหรือพลังงานหมุนเวียน งั้นเขาจะยกเลิกการคิดหลักไฟฟ้าสำรองให้ไปใช้หลักเกณฑ์โอกาสเกิดไฟฟ้าดับ ซึ่งหลักเกณฑ์โอกาสเกิดไฟฟ้าดับแม้ท่านจะสำรองไฟฟ้ามากๆถ้ามันยังอยู่ในเกณฑ์การเกิดไฟฟ้าดับ เท่ากับว่าท่านไม่โดนด่า คือท่านก็ใช้วิธีเลี่ยงจากการถูกวิพากษ์วิจารณ์ที่สำรองไฟฟ้ามากเกินความจำเป็นและไปใช้เกณฑ์ตัวใหม่และท่านก็อ้างว่าเป็นเกณฑ์สากลก็คือเกณฑ์โอกาสเกิดไฟฟ้าดับ นี่คือจุดพยายามพลิ้วของหน่วยงานผู้เกี่ยวข้องของรัฐที่เอื้อประโยชน์กับกับทุนผูกขาดด้านพลังงาน และจุดที่สำคัญที่ต้องฟ้องพี่น้องประชาชนวันนี้น่าเห็นใจการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย การไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยตั้งขึ้นมาเพื่อดูแลสาธารณูปโภคก็คือไฟฟ้าซึ่งถือว่าเป็นความมั่นคงของประเทศด้วย โดยปกติแล้วกฟผ.จะมีหน่วยงานหลักๆอยู่สามหน่วยงาน ที่จะทำหน้าที่ดูแลเรื่องไฟฟ้าของพี่น้องประชาชนซึ่งเอาง่ายๆรัฐธรรมนูญเคยกำหนดไว้ว่าไอ้หน่วยงานสาธารณูปโภคเนี่ยถ้าเป็นของรัฐเนี่ยรัฐต้องผลิต ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ แต่ผมก็ไม่แน่ใจว่ากระบวนการมันเล่นแร่แปรธาตุยังไงไปตีความอีกแบบหนึ่ง ไปตีความเป็นเรื่องของการแปรรูปทั้งทั้งที่ตัวหนังสือเขาเขียนไว้ชัดเจนว่ารัฐต้องผลิต ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ วันนี้กฟผ.ผลิตไฟฟ้าเหลือแค่ สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ และจุดที่เลวร้ายต้องบอกพี่น้องครับว่า กระบวนการเขมือบกฟผ.หรือย่อยสลายกฟผ.จากทุนผูกขาดด้านพลังงานกำลังเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่อง ให้พี่น้องเห็นภาพว่าขณะนี้กฟผ.มีหน่วยงานใหญ่อยู่สามหน่วยงาน หน่วยงานใหญ่ๆในกฟผ.นะฮะ หนึ่งหน่วยงานสายการผลิตไฟฟ้าหนึ่งนะฮะสองหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับระบบสายส่งไฟฟ้า และสามก็คือหน่วยงานที่เป็นศูนย์ควบคุมระบบไฟฟ้า เฉพาะหน่วยงานสายการผลิตไฟฟ้าเนี่ยกฟผ.ก็แย่แล้ว ตัวเลขตามรัฐธรรมนูญกำหนดไว้ ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ แต่ผลิตจริงๆตอนนี้ สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ และศาลรัฐธรรมนูญก็บอกให้กฟผ.มาตีความว่าจะให้เอกชนผลิตกี่เปอร์เซ็นต์ก็ยังเงียบ แทนที่กฟผ.จะมาเป็นหน่วยงานของรัฐ ในการดูแลควบคุมกำกับความมั่นคงเรื่องไฟฟ้าเพื่อประชาชนและทำยังไงให้เกิดพลังงานราคาถูกกฟผ.ก็ถูกบอนไซผลิตไฟฟ้าเหลือแค่ สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ ผมว่าดีไม่ดีอนาคตสายส่งไฟฟ้าซึ่งขณะนี้กฟผ.ดูแลอยู่ก็จะเกิดปัญหา แต่ณขณะนี้ที่ผมมองว่ากฟผ.กำลังจะถูกย่อยสลายเพื่อให้เอกชนเข้ามามีอิทธิพลนั่นคือศูนย์ควบคุมระบบไฟฟ้า โดยปกติแล้วหน่วยงานนี้จะเป็นหน่วยงานที่คอยเซตระบบในการสั่งโรงงานที่ผลิตไฟฟ้าราคาถูกผลิต ไฟฟ้าเข้าสู่ระบบ ปัจจัยหรืออะไรก็แล้วแต่ที่ผลิตไฟฟ้าราคาถูกเราก็ต้องใช้ของถูกก่อน นี่คือศูนย์ควบคุมระบบจ่ายไฟ แต่ถ้าคุณแยกหน่วยงานนี้ออกเป็นหน่วยงานอิสระเป็นนิติบุคคลใหม่ ฝ่ายการเมืองเข้ามาแทรกแซง ท่านก็รู้อยู่แล้วว่านักการเมืองก็ถูกทุนผูกขาดเข้ามาครอบงำเมื่อนักการเมืองถูกทุนผูกขาดมาครอบงำก็ไม่แตกต่างจากนายทุนเข้ามาครอบงำหน่วยงานนี้ ที่ถูกแยกออกมาจากกฟผ.ดังนั้นหน่วยงานนี้ก็สามารถสั่งให้โรงงานของเครือเอกชนใดก็ได้ผลิตไฟฟ้าแทนที่จะให้เครือเอกชนอื่นหรือให้กฟผ.ผลิต นี่กระบวนการโกงชาติปล้นชาติปล้นแผ่นดิน ผ่านกระบวนการต่างๆที่มันเกิดขึ้นครับพี่น้องมันจึงทำให้กฟผ.ขณะนี้ถูกย่อยสลายลง ซึ่งผมคิดว่าพวกเราไงก็แล้วแต่ต้องช่วยกันปกป้องกฟผ.อย่างน้อยให้กฟผ.มีศักยภาพในการดูแลความมั่นคงไฟฟ้าของประเทศไม่น้อยกว่า ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ พี่น้องที่เคารพทุกท่านครับที่ผมจำเป็นต้องเอาสิ่งเหล่านี้มาพูดคุยมันคือ ปัญหาปากท้องของพี่น้องประชาชน ค่าไฟฟ้าคือปัญหาปากท้องของพี่น้องประชาชน ถ้าค่าไฟฟ้าสูงขึ้น ต้นทุนการผลิตต่างๆก็จะสูงขึ้นเท่ากับค่าครองชีพของพี่น้องประชาชนก็จะสูงขึ้น และผมต้องย้ำและขอฟ้องกับพี่น้องว่า วันนี้ระบบการผลิตไฟฟ้าประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นฟอสซิล ใน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ที่เป็นฟอสซิลประกอบด้วยแก๊สธรรมชาติ ซึ่งจะนำเข้าจากต่างประเทศรวมทั้งส่วนหนึ่งอ่าวไทยประมาณ ห้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ และอีก สิบหกเปอร์เซ็นต์ นั้นเป็นถ่านหินซึ่งเป็นปล่อยมลพิษเยอะมาก เบ็ดเสร็จแล้ว เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นี้เป็นฟอสซิลต้นทุนเฉลี่ยออกมาต่อหน่วยก็ยังสูงอยู่เพราะแก๊สธรรมชาติมีราคาสูง แต่ผมไม่เข้าใจหน่วยงานของกระทรวงพลังงานที่เรียกว่ากกพ โดยเฉพาะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานที่คอยกำกับอยู่ท่านทำอะไรอยู่ ผมต้องย้ำนะวันนี้มันถึงเวลาที่จะต้องก้าวข้ามฟอสซิล โลกกำลังต่อต้านภาวะโลกร้อน โลกกำลังต่อต้านฟอสซิล ดังนั้นท่านต้องก้าวข้ามฟอสซิลเพื่อนำไปสู่พลังงานสะอาดหรือพลังงานหมุนเวียน แต่ท่านพยายามก้าวข้ามฟอสซิลไปสู่พลังงานหมุนเวียนหรือพลังงานสะอาดที่เอื้อต่อนายทุนผูกขาดโดยเฉพาะเน้นเรื่องโซลาร์ฟาร์มและเน้นเรื่องพลังงานลม แต่ท่านกลับไปบล็อก หรือไปปิดกั้นพลังงานสะอาดที่เป็นความชำนาญของคนไทยนั่นคือพืชพลังงานที่ชื่อว่าเนเปีย ผมย้ำนะครับว่าเนเปียในการผลิตไฟฟ้าเกิดคู่กับสังคมไทยมาเป็นสิบปีแล้วฮะ และณวันนี้ มีนวัตกรรมหรือเทคโนโลยีใหม่ที่ใช้เนเปียมาผลิตไฟฟ้าในราคาต้นทุนที่ต่ำมากไม่ถึงหนึ่งบาท สิ่งที่ต้องถามกกพถามรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานผู้เกี่ยวข้องท่านมัวไปทำอะไรอยู่ เอาหูไปนาเอาตาไปไร่โดยไม่สนใจกับเทคโนโลยีใหม่ๆเหล่านี้เหรอ และทำไมท่านต้องปิดกั้นไม่ให้เอาพืชพลังงาน มาผลิตไฟฟ้าเพื่อดูแลประชาชนนอกจากประชาชนจะได้ไฟฟ้าราคาถูกๆเพราะถ้าท่านส่งเสริมสิ่งเหล่านี้ ในระยะยาวค่าไฟจะถูกลงไปเรื่อยจนไปถึงราคาหน่วยละสองบาทห้าสิบ และสิ่งที่สำคัญที่สุดสิ่งเหล่านี้คือพลังงานสะอาดนะ ซึ่งเป็นสิ่งที่กระแสโลกต้องการไม่มีผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม และหัวใจสำคัญที่สุดก็คือ ประเทศจะได้ ขายคาร์บอนเครดิต ซึ่งมันเป็นกระแสใหม่ของโลกในการซื้อขายคาร์บอนเครดิต นั้นวันนี้ผมถึงบอกกับทางกกพ ถ้าท่านจริงใจต่อประเทศ ไม่ใช่มัวแต่เอื้อต่อทุนผูกขาดด้านพลังงานที่รวยแล้วรวยอีกขนาดทุกฝ่ายจนหมดกฟผเป็นหนี้แสนห้าหมื่นล้านประชาชนยากลำบากแต่โรงงานที่ผลิตไฟฟ้า ให้กับหน่วยงานกฟผซึ่งใช้ฟอสซิลผลิตมีกำไรเป็นหมื่นล้าน และวันนี้ทำไมไม่ก้าวข้ามฟอสซิล แล้วการก้าวข้ามฟอสซิลของท่านทำไมท่านปิดกั้น พืชพลังงานที่ถือว่ามันเป็นความสมบูรณ์ทางธรรมชาติของประเทศไทยที่สามารถทำสิ่งเหล่านี้ได้และเป็นจุดแข็งของประเทศ สิ่งที่ง่ายที่สุดทางเดียว ท่านเปิดโอกาสให้พืชพลังงาน มาผลิตพลังงานสะอาด เพื่อป้อนเข้าสู่ระบบและบริการประชาชนประชาชนจะได้ใช้ไฟฟ้าถูกลงแน่นอน และผมท้านะฮะ เพราะผมไม่เข้าใจว่าทำไมท่านปิดกั้นพืชพลังงาน แค่ท่านลองออกใบอนุญาตพืชพลังงานสักหนึ่งฉบับและสิ่งเหล่านี้จะได้รับการพิสูจน์ว่าการผลิตไฟฟ้าในราคาต้นทุนที่ถูกมากและประชาชนจะได้ใช้ไฟฟ้าราคาถูกประเทศชาติก็ไม่เดือดร้อน และที่สำคัญที่สุดเป็นพลังงานสะอาดด้วยมันก็จะเกิดขึ้นได้จริงๆนี่คือภาพรวมที่ผมต้องมาฟ้องประชาชนฮะเพราะมิฉะนั้นแล้วถ้าท่านไม่ไปเดินในเทคโนโลยีใหม่ที่เป็นจุดแข็งของประเทศนั่นคือพืชพลังงานภายใต้เทคโนโลยีใหม่ ประชาชน ถ้าท่านไปเดินในทิศทางเก่าที่ท่านอุ้มแต่ฟอสซิลที่โลกกำลังต่อต้าน ประชาชนก็ต้องแบกรับภาระแบบนี้ตลอดไปเพราะราคามันสูงต้นทุนมันแพง นี่คือสิ่งที่ผมมากราบเรียนให้กับพี่น้องประชาชนว่าพี่น้องครับ หมด เอฟ ที รอบนี้เดือนเมษายนรอบใหม่เดือนพฤษภาถึงเดือนสิงหาเขาคิดค่า เอฟ ที ใหม่แล้วโดยที่จะไปเอาหนี้สิน ที่กฟผ.ไปซื้อไฟฟ้าจากเอกชนเบ็ดเสร็จแล้ว หนึ่งแสนห้าหมื่น ล้านมาเฉลี่ยเป็นค่า เอฟ ที อย่างน้อยๆค่าไฟก็จะแพงขึ้นฮะ จะเป็นช้อยตอนนี้เขาจะเป็นบอกว่าต้องสอบถามความคิดเห็นของประชาชนทีแบบนี้สอบถามความคิดเห็นประชาชน ทีทำสิ่งเร็วๆไม่สอบถามความคิดเห็นประชาชน งั้น ย้ำพี่น้องครับไฟฟ้าขึ้นแน่นอนครับหนึ่งพฤษภาคมที่จะถึงนี้แต่จะเป็นสี่บาทเจ็ดสิบเจ็ดตังค์ยาวไปอย่างน้อยสองปีหรือจะเป็นสี่บาทแปดสิบสี่ตังค์ยาวไปถึงนู่นแบบสิ้นปีของปีหกเจ็ด หรือถ้าจะใช้แบบม้วนเดียวจบสี่เดือน พฤษภาถึงสิงหารวดเดียวจบใช้นี่กพเลยค่าไฟจะขึ้นไปที่หกบาทเจ็ดสิบสองสตางค์ นี่คือภาระที่เกิดขึ้นกับพี่น้องประชาชนภายใต้การจัดการของหน่วยงานของกระทรวงพลังงานณขณะนี้ที่ผมถือว่าพวกท่านกำลังเอื้อประโยชน์ให้กับทุนผูกขาด ดังนั้นได้เวลาครับช่วยกัน พรรคไทยภักดี จะช่วยกับพี่น้องในการนำพาหยุด ทุนผูกขาดครับ พร้อมกับเอาเทคโนโลยีที่เป็นจุดแข็ง ของสังคมไทยนั่นคือพืชพลังงาน ที่เราเรียกร้องเรียกเรียกร้องมาตลอดว่าท่านเปิดโอกาสสิถ้าเปิดโอกาสปุ๊บประชาชนจะได้ใช้แต่วันนี้เพราะท่านปิดกั้นท่านไม่ให้โอกาสพืชพลังงานเลยประชาชนจึงไม่มีโอกาสได้ใช้ และมันเป็นประโยชน์กับพี่น้องเกษตรกรในการที่ผลิตวัตถุดิบเพื่อเข้าสู่ระบบ นี่คือภาพรวมที่ผมมารายงานพี่น้องให้ทราบนะครับและมีอะไรที่เป็นปัญหาปากท้องที่พรรคไทยภักดีคิดว่าจะเป็นปากเป็นเสียงให้กับพี่น้องประชาชน ผมจะมารายงานเป็นระยะครับ วันนี้สวัสดีนะครับ